ก็พัฒนาในฐานะพัฒนากรนะคะก็จะส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะโดยการ ให้ชุมชนเนี่ยได้บริหารจัดการตนเองได้นะคะอย่างเช่นการบริหารจัดการคนนะคะเหมือนอย่างศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ของบ้านอูแบนะคะก็มีการบริหาร จัดการคนอย่างเช่นก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มโดยภายใต้การบริหารของนายเอดาเรสอรีค่ะแล้วก็ภายในศูนย์เนี่ยก็จะมีการจัดตั้งนะคะศูนย์ฐานศูนย์เรียนรู้ อย่างเช่นฐานศูนย์เรียนรู้จะทำปุ๋ยหมัก ศูนย์เรียนรู้ การเพาะเห็ดนางฟ้าแล้วก็จะมี การให้ความรู้ในส่วนของอะไรนะคะ ในเรื่องของการปลูกผัก เพื่อที่ว่าจะได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ
สถานที่ตรงนี้เริ่มแรกเดิมทีเลยคือ เรายังไม่ได้จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้มันเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่าณตอนนั้นเพราะว่าเรา ชาวบ้านที่นี่ประสบกับปัญหา เรื่องวิกฤตของโรคพืช ทั้งโรคของมะนาวทั้งกล้วยไข่ซึ่งเป็น เศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจหลัก ชนิดหนึ่งของชาวบ้านที่นี่เราได้รวมกลุ่มกันมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อหาทางออกกันเราก็ได้เข้าหากับหน่วยงานของภาครัฐทั้งเกษตรอำเภอและก็ทั้งประมงอำเภอ ขอคำปรึกษาจาก พัฒนาชุมชนอำเภอแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ร่วมกันจัดตั้ง กลุ่มเป็นทางการ ทางศูนย์ตัวนี้ได้คัดเลือกให้พ่อสูเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นประธานของศูนย์เป็นผู้นำตรงนี้ แล้วก็เป็นคนที่ให้ความรู้กับชาวบ้านแนะนำให้ความรู้กับชาวบ้านในเรื่องการทำ เกษตรแล้วก็การปลูกผักกันอยู่แบบพอเพียงการใช้วิถีแบบพอเพียง ให้กับชาวบ้านที่สนใจและท้ายที่สุดเมื่อเรา ทางกลุ่มเราได้ทำกิจกรรมมาทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอ แล้วก็ ของจังหวัด เล็งเห็นความ น่าจะเล็งเห็นถึงความตั้งใจของเราตรงนี้ได้คัดเลือก ศูนย์ของเราตรงนี้เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนประจำจังหวัดยะลาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่สุดนะ
จากที่ว่าเราได้องค์ความรู้จากที่นี่ไปในชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้โดยที่ว่าบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ต้องซื้อบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ต้องไปหาไปไกลจากบ้านโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองเพราะองค์ความรู้จากที่นี่ที่ถ่ายทอดมาให้ผมและ ต้องขอขอบคุณจากที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า องค์ความรู้ตัวนี้สามารถผมถ่ายทอดให้เพื่อนบ้านที่เขา ยังไม่มีแนวคิดในเชิงแบบผสมผสานแบบเชิงเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในหลวงของเราเนี่ย รณรงค์ ให้เกิดผล ผมก็เพิ่งได้องค์ความรู้นี้มาจากนั้นก็ไปสาธิตจากแปลงของผม และมันก็ได้ผลดีจริงครับผม
รู้สึกเป็นอย่างยิ่งที่ว่าได้โครงการนี้เขาคัดเลือกมาจากบ้านอูแบ แล้วก็ ทีนี้ บ้านอูแบนั้น มีจิตอาสาหลายด้าน ด้านการพัฒนาด้านทุกด้านนะ ทุกๆเดือนก็จะมีกลุ่มของสตรี กลุ่มของเยาวชน แล้วก็กลุ่มของประชาชนทั่วไป ที่มีจิตอาสาทำความดี ทุกๆรายการของทางราชการสั่งการมา ก็บ้านอูแบก็ ยอมรับว่าการมีส่วนร่วมนั้นค่อนข้างดี
ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้านอูแบ